สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชม สมเด็จนะครับทรัพย์ก้าวหน้านะครับ ตามหน้ากล่องกันเลยนะครับ พิธีสร้างณวัดวิหารหลวงพ่อฉิมนะครับ วัดสุทธารามนะครับ เมื่อวันเสาร์ ตามนี้เลยครับ เมื่อวันเสาร์5อาทิตย์5จันทร์5เท่ากับ54นะครับ ปี2554นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยครับ เป็นสมเด็จทรัพย์ก้าวหน้านะครับ ปี54นะครับ พิธีสร้างณวัดณวิหารหลวงพ่อฉิมนะฮะวัดสุทธารามนะครับ ผมสำเร็จนะฮะ เห็นไหมครับ เรามาชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็นสมเด็จก้าวหน้านะครับ เห็นไหมฮะ ไม่โฟกัสนะครับโฟกัสแล้วนะครับ คล้ายๆ สมเด็จไกเซอร์นะครับ ใหญ่ๆนะฮะแต่เป็นสมเด็จ ทรัพย์ก้าวหน้านะครับ เห็นไหมฮะตรงกลางก็จะเป็นองค์สมเด็จนะครับก็มีครอบแก้วนะครับ ปัดทองมานะครับ เห็นไหมครับ เราลองมาลงกล้องกันดูดีกว่าฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับ เป็น ผงพุทธคุณนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ องค์นี้ผมเช่ามาตอนงานพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็เขาก็จะจัดประมาณเดือนธันวานะฮะ ประมาณวันที่27 28 29นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ของทุกๆปีนะฮะ ก็จะจัดประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ผมได้ไปเช่ามาในงานนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะฮะ ปี62นะครับ ไปเช่ามาในงานนะฮะ นี่งานพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ วงเวียนใหญ่นะครับ ผม ฝั่งธนบุรีนะครับ ด้านหลังก็จะมี ยันนะครับ ยันตรงกลางเลยนะครับ ชัดๆเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เราลองลงกล้องกันดูนะครับ เห็นไหมครับ ผงพุทธคุณนะฮะ ราคายังไม่แพงครับสำหรับ พระสมเด็จแบบนี้นะฮะ ก็จะมีให้จำหน่ายที่งานพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ